อ่ะนะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะ นะครับกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับอ่ะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ อ่ะคำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิตินะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น เด่น สามตัวบนนะครับเนาะสถิติสามตัวบนก็แตกนะครับแต่อาจารย์ไม่ได้จับให้เลยใช่ไหมเออนะครับสถิตินะครับสามตัวบนออก เจ็ดหกสี่ สองตัวล่างออกห้าเก้านะครับเจ็ดหกสี่นะครับมาเนาะเออนะครับสูตรนี้ก็ยังเดินต่อนะครับ เหมือนวันนี้เลยหนึ่งสองหกใช่ไหม เออนะครับอันนี้ก็แบบนี้เหมือนกันเลยนะครับเนาะ อ่ะนะครับก็สูตรนี้ก็ยังเดินต่อสูตรก็จะมีว่าหลักหน่วยบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบล่างบวกกันหนึ่งครั้ง เท่ากับบวกห้าบวกหนึ่งบวกสองสูตรถัดมานะครับ อ่า หลักร้อยบวกกันสามครั้งหลักสิบหน่วย บวกกันหนึ่งครั้งเท่ากับบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งนะครับอ่ะนะครับก็ลองดูนะครับตัวนี้อาจารย์ก็จับให้เป็นแค่แนวทางนะครับถ้าสมาชิกอ่ะ ชอบแนวไหนก็ดู จับเอาลองจับเอาเองดูนะครับเนาะ จับยังไงเนาะ อ่ะนะครับมาดูสูตรและทำการคิดคำนวณสูตรนะครับไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับเนาะ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกห้าได้ เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกสองได้ สิบสองนะครับ อ่ะมาดูสูตรถัดมาเลยนะครับหกบวกกันสามครั้งหก สาม สิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็น ยี่สิบสามบวกสามเป็นยี่สิบหก บวกหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกศูนย์ สาม หก สองตัวล่างออกหก หนึ่ง สามตัวบนนะครับคือศูนย์ สาม หกสูตรธุรกิจคำนวณนะครับศูนย์ สาม หกมานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบนะครับ อ่ะมาดูสูตรถัดมาเลยนะครับ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหนึ่งได้ เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ สิบบวกหนึ่งได้ สิบเอ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สามตัวบนนะครับออกศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สองตัวล่างออกห้า สี่ สามตัวบนคือศูนย์ เจ็ด หนึ่งสูตรธุรกิจคำนวณนะครับศูนย์ เจ็ด หนึ่ง มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกห้า หกบวกห้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง บวกสองเป็น สิบสี่นะครับเนาะ อ่ะมาดูสูตรถัดมาเลยนะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้ สอง สองบวกสามได้ ห้า ห้าบวกหนึ่งได้ หกนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกหนึ่ง สอง หก สองตัวล่างออกห้า สองนะครับสามตัวบนคือหนึ่ง สอง หกนะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับหนึ่ง สอง หกมานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้า เป็นสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด บวกสองเป็นสิบเก้านะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับสูตรถัดมาเนาะ สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม บวกหนึ่งเป็นสิบสี่นะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกเจ็ดหกสี่ สองตัวล่างออกห้าเก้า สามตัวบนคือเจ็ดหกสี่ สูตรธุรกิจคำนวณนะครับเจ็ดหกสี่ มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกห้า เป็นสิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า บวกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับเจ็ดบวกกันสามครั้ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ เป็นยี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบหก บวกสามเป็นยี่สิบเก้าบวกหนึ่งเป็น สามสิบนะครับเนาะ อ่ะเราได้สถิติกันแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ จับให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ ชอบแนวไหนก็ลองดูนะครับอาจารย์จับให้เป็นแนวทางเนาะ สี่หกเก้า สี่หกศูนย์ สี่เก้าศูนย์ ห้าหกเก้า ห้าหกศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์นะครับเนาะ สถิตินะครับ ฮานอย เด่น สามตัวบน วันที่ ยี่สิบเก้าขีดหนึ่งหนึ่งขีด หกสามนะครับเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนอและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่าน อ่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้อาจารย์ด้วยเด้อเนาะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ อ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับอาจารย์ก็ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการ รับชมเนาะ ขอบคุณครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอคลิปการคำนวณไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ